สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 21 นะครับ กรกฎาคม พ.ศ. 2564 นะครับ ตอนนี้ก็เวลาเกือบจะบ่าย 3 โมงนะครับหรือ 7 นาทีนะครับ ก็มาสรุปนะครับ เซตนั้นตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ 1,541.76 นะครับ ก็บวกขึ้นไป 2.90 จุดนะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีสำหรับ บ่ายวันนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราจะทำการสแกนหุ้นนะครับ ดูหุ้นนะครับ เราก็ทำการสแกนได้โดยการ ดูที่ bullish high volume นะครับ ก็เน้นตัวที่มี volume เข้านะครับ ก็เป็นการเข้าคล้ายๆรับทราบของการเข้าของเจ้าด้วยนะครับ เป็น volume เข้านะครับ ดูตัวแรกก่อนเลยนะครับ PK นะครับ PK นั้นนะครับก็ ถ้าดูตอนนี้ก็ยังมี MACD ต่ำกว่า Signal นะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าเขา เพิ่งกลับมามีราคาพุ่งทะลุพาราโบลิกนะครับ แล้วก็เหนือเส้น 200 วันนะครับสำหรับตัว PK นะครับ ก็มี RSI นั้นอยู่ที่ประมาณ 60 นะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ โดยแม้ว่า MACD นั้นจะอยู่ต่ำกว่า Signal นะครับ แต่มี พาราโบลิกรองรับวันแรกนะครับ แล้วก็พุ่งทะลุขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาแรงทีเดียวนะครับ และถ้าดูจาก แนวโน้มของราคาที่ผ่านมาก็ถือว่าสร้างฐานบริเวณแถวนี้นะครับ ก่อนที่จะดีดตัวพุ่งกลับขึ้นมานะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ราคาประมาณสัก 2.70 นะครับ ก็บวกขึ้นไปถึง 0.36 นะครับ ซึ่ง bid offer นั้นก็บางเบาแบบนี้คือแบบบางเบานะครับ แบบ วิ่งคล่องนะครับ ถ้าเป็นแนวนี้ก็ อาจจะมีแนวโน้มที่จะดีดตัวกลับมาทางด้านนี้นะครับ ทางด้าน bid นะครับ เนื่องจากว่ามี offer สูงนะครับ ก็ราคาเฉลี่ยก็อยู่ประมาณ 2.65 นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ราคาก็อยู่ที่ 2.70 นะครับ ซึ่งก็ เป็นการ ต่อสู้กันทาง bid offer อยู่แนวนี้นะครับ ซึ่ง อาจจะเห็นว่าทาง offer นั้นหนาแน่นด้านนี้นะครับ ก็คืออยู่ที่ตั้งแต่ 2.7 ขึ้นไปนะครับ ซึ่งมากกว่าฝั่งด้าน bid นะครับ เพราะฉะนั้นก็ด้านตอนนี้ก็คือ bid ก็มีแนวโน้มที่จะกลับลงมานะครับ ทางด้าน bid นะครับ ดูสองฝั่งนะครับ ถ้ามี จำนวนมากด้านไหนก็เป็นแนวต้านนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องย้อนกลับมาที่ แนวที่มีราคาน้อยกว่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็คือว่าถ้ามีราคาต่ำก็จะมาทางด้านราคาต่ำนะครับ และถ้าเกิดเขาไหลขึ้นไปได้เขาก็จะไหลขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ ceiling ก็อยู่ที่ประมาณ 3.04 นะครับซึ่งก็คิดว่าอยู่ไกลอยู่นะครับแล้วก็ดูราคาเดิมนั่นก็คือราคาเก่านั้นก็อยู่ประมาณสัก2 จุดกว่าแล้วก็มีเคยขึ้นไปถึง 3.12 ก็ถือว่าขึ้นไปแรงทีเดียวนะครับราคาก็อยู่ประมาณ2 บาทนะครับก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับสำหรับตัว PK นะครับและถ้าเราจะดูตัวถัดไปก็ตัว BRR นะครับโดยที่ดูด้าน Indicator ก่อนเลยนะครับสำหรับ BRR นั้นนะครับมี Indicator เป็นแนวโน้ม ยังคงเป็นแนวโน้ม sideway นะครับก็คือเป็นด้านข้างนะครับก็คือประมาณสร้างแนวสร้างฐานอยู่นะครับเหมือนตัว PK เมื่อสักครู่นะครับคือมี MACD นั้นต่ำกว่า Signal นะครับแล้วก็มี RSI นั้นอยู่ประมาณ 60 นะครับอันนี้อยู่ประมาณ RSI นั้นอยู่ประมาณ 50 กว่าถึง 60 นะครับแล้วก็เลยเส้น200วันแล้วก็เป็นวันแรกที่ทะลุ parabolic กับ parabolic นะครับไปอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็มีซิกแซกชี้ลงนะครับแนวนี้ก็ อาจจะมีพละกำลังในการ rebound ย้อนกลับขึ้นไปนะครับที่บริเวณสักประมาณ8 บาทกว่าๆได้นะครับถ้าเป็นอย่างนี้นะครับก็เขาย่อตัวมาถึง6 บาทกว่าๆนะครับก่อนที่จะมีแนวโน้มขึ้นมานะครับสำหรับ BRR นะครับเราก็ลองดูการ bid กับ offer ก็บางเบานะครับโดยจะเห็นว่าราคาก็อาจจะรีบพุ่งกลับขึ้นไปได้เนื่องจากว่าแค่แสนต้านแสนสองแสนนี้ มันเล็กน้อยนะครับถ้าเกิดเจ้าเข้านะครับอันนี้ก็คือถ้าเจ้ามีตังก็เข้าวิ่งทะลุขึ้นมาได้นะครับถึง7 บาทได้สบายๆนะครับอันนี้คือ bid offer นี่บางเบามากนะครับอีกตัวก็ MORE นะครับ MORE ก็ตอนนี้ indicator มีแนวโน้มเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับมี volume เข้านะครับ เลยเส้น200วันมี parabolic รองรับอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ MACD อยู่เหนือ Signal แล้วก็ RSI นั้นอยู่ที่ 60 กว่าๆอันนี้ก็เป็นยืนยันว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับสำหรับหุ้น MORE นะครับ MORE ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับถ้าเกิดเราเข้าตรงนี้ไว้ก็วันต่อๆไปก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ MORE ก็ต้องดู เห็นไหมครับว่าเขามีหนาแน่นมากนะครับมี volume มีแนวต้านนะครับหนาแน่นนะครับแต่ก็ว่าไม่ได้ตัวนี้อาจจะเปิดกระโดดก็ได้นะครับสำหรับวันถัดไปนะครับเพราะเนื่องจากว่ามี volume เยอะนะครับก็เลยขึ้นขึ้นลงลงได้ลำบากเพราะฉะนั้น ในการขึ้นไปเรื่อยๆนี้เขาจะต้องทำการเปิดกระโดดนะครับเขาถึงจะ ดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะไปที่ 1.4 ได้นะครับทุกตัวก็มี indicator สูงมีแนวโน้ม sideway up นะครับราคาวันนี้ก็ดีดสูงขึ้นไป ครับวันนี้ก็บวกขึ้นไปถึง 0.07 นะครับครับก็ดูราคาเดิมๆนั้นก็อยู่ที่ 2 กว่าๆนะครับถึง 3 กว่าๆนะครับถึง 4 1 ก็คือจุด4นะครับ 1.4 นะครับถึง 1.4 นั้นสูงสุดนะครับซึ่ง ceiling อยู่ที่ 1.65 นะครับแล้วก็การดำเนินงานนั้นก็ 3 เดือนก็ยังลบแล้วก็เดือนหนึ่งก็ยังลบนะครับโดยในอาทิตย์นี้ขึ้นไปถึง 3.25 นะครับค่าเฉลี่ยก็คืออยู่ที่1.33 นะครับก็คือบริเวณนี้นะครับถ้าเข้าได้ก็จะมีกำไรนะครับก็เก็บไว้พิจารณาดูนี่ครับเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับสำหรับหุ้นอีกตัวครับ DEMCO นะครับหลังจากที่ DEMCO นั้นก็หายไปนานนะครับวันนี้ก็เข้ามาอย่างสวยงามมี indicator บอกว่าเป็นขาขึ้นนะครับมี RSI นั้นใกล้ 60 มี MACD อยู่เหนือ Signal นะครับแล้วก็มี Parabolic รองรับมีเกินเลยเส้น200วันแล้วก็ ราคานั้นก็พุ่งขึ้นไปนะครับวันนี้ก็ถือว่าขึ้นไปสูงทีเดียวนะครับถ้าดู ราคาเดิมๆนั้นก็อยู่ที่ประมาณ4บาท5บาทนะครับ4บาท5บาทนะครับ4บาท5บาท ราคาก็อยู่ประมาณนี้นะครับก่อนที่ราคาวันนี้จะบวกขึ้นไป 0.22 นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ 4.88 นะครับแล้วถ้าดูจาก Bid Offer นี่ก็จะเห็นว่าเขา ถ้าสามารถทะลุขึ้นมาทะลุ 4.90 มาได้ก็จะมาทาง 4.92 ได้ง่ายๆเนื่องจากว่าเห็นไหมครับว่าเขาพุ่งขึ้นมานะครับ เขาเรียกมีราคาทางด้าน offer นี้น้อยกว่าทางด้าน bid นะครับมีราคา support น้อยกว่าราคาขายนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ 4.88 ก็กำลังจะทะลุมาที่ 4.9 นะครับก็ดูว่าจะเห็นว่าฝั่ง offer นี้น้อยกว่าฝั่ง bid นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะมาที่ 4.92 ได้นะครับเขาก็จะมาที่ 4.92 แล้วก็ตอนนี้ก็มีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 4.88 นะครับก็ถือว่าตอนนี้ก็เข้าได้นะครับ 4.88 นะครับแม้ว่าราคาจะขึ้นมาสูงนะครับตัวนี้ DEMCO นะครับถัดไปก็จะเป็น SDC นะครับ SDC นี่ก็ ยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับแล้ววันนี้ก็กระโดดเปิดแรงนะครับก็ถือว่าขึ้นแรงทีเดียวนะครับเนื่องจากว่ามีเลยเส้น200วันแล้วก็เปิดกระโดดนะครับเปิดกระโดดแบบนี้มีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะครับถ้าเปิดกระโดดเป็นแท่งสีเขียวแบบนี้มีโอกาสขึ้นต่อนะครับแล้วก็มี volume เข้านะครับมี RSI อยู่ที่เกือบ70นะครับโดยที่ มีตัวที่ยังไม่ขึ้นก็คือตัว MACD นะครับถ้าตัวนี้กลับหัวขึ้นมาแล้วเลยเส้น Signal ได้นะครับหุ้นก็จะพุ่งขึ้นไปอีกนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นหุ้นที่มีอนาคตอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับตัว SDC นะครับอันนี้ก็น่าจะขึ้นไปได้อีกไม่ยากนะครับเนื่องจากว่าเขาเปิดกระโดดนะครับเปิดกระโดดแล้วเป็นแท่งเทียนสีเขียวนะครับเมื่อสักครู่เราลืมดูนะครับว่าเขามี bid กับ offer อยู่ประมาณสู้อยู่ที่ 0.43 มีแนวต้านนะครับอยู่ที่ 3 ล้านนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่มี bid offer ประมาณหลักล้านนะครับ ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เนื่องจากว่า เคยตัวนี้ก็เคยมีราคาพุ่งขึ้นไปนะครับ ราคาเดิมนั้นน่าจะขึ้นไปที่ 45 47 นะครับซึ่ง 49 นะครับครับราคาเดิมนั้นอยู่ที่ 4.9 นะครับ 0.49 นะครับ ซึ่งถ้าตัวนี้มาก็น่าจะทำดีดตัวขึ้นไปถึง 0.49 ได้สบายๆ ceiling ที่ 0.49 ได้นะครับ หมายความว่าไม่ใช่วันนี้นะครับ แต่อันนี้คืออนาคตขึ้นไปที่ 0.49 ได้แน่นอนนะครับ ถ้า มีกำลังซื้อเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็มีแนวต้านแข็งแกร่งอยู่ที่ 0.45 นะครับคิดว่าถ้าจะผ่านมาก็ผ่านมาได้ไม่ยากนะครับ ทะลุขึ้นมานะครับสำหรับตัว SDC นะครับ เป็นหุ้นเล็กที่ทำเงินได้อีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวครับตัว GIFT นะครับ อ่านถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ GFPT นะครับ ซึ่งดูแนวโน้มก็เป็น indicator ที่เป็นขาขึ้นทั้งหมดนะครับ ยกเว้นยังไม่เลยเส้น2ร้อยวัน แต่ถ้าเป็นแนวนี้ก็คือว่าเขามีอนาคตที่จะทะลุเส้น2ร้อยวันได้ เนื่องจากว่า 1 เปิด gap สีเขียวนะครับ แล้วก็มาสร้างฐานที่บริเวณ เดิมนะครับ แนวต้านเดิมนะครับ ก็คืออยู่ที่ประมาณ 11.90 นะครับ แล้วถ้ายืนอยู่ตรงนี้ได้อีก ในวันนี้นะครับ วันพรุ่งนี้ก็คงต้องขึ้นต่อได้อีกนะครับ เนื่องจากเป็นการขึ้นอย่างแข็งแกร่งนะครับดูที่ 11.90 นะครับ ก็คืออยู่ที่ 300,000 ครับ อยู่ที่ Bid IT Offer นะครับ ก็แนวโน้มก็จะมาที่ 11.90 ได้นะครับ แล้วก็ถ้าผ่าน 12 บาทไปได้ก็จะทะลุขึ้นมาถึง 12.30 นะครับ โดยมีราคาเฉลี่ยที่ 11.66 นะครับ มี ceiling ที่ 14.80 บาทนะครับ ซึ่งก็อีกไกลนะครับ ถ้าดูราคาย้อนกลับไปก็อยู่ที่ประมาณ 11 บาทกว่าๆนะครับ ยังไม่ถึง 12 บาทเลยนะครับ ก็คิดว่าครั้งนี้ก็น่าจะมีโอกาสดีดตัวทะลุขึ้นไป 12 บาทได้นะครับ ขึ้นมา พักจุดถัดไปก็อยู่ที่ 12 บาทนะครับ แล้วก็จุดถัดไปอยู่ที่ 12.30 นะครับ ก็เป็น step step ขึ้นไป แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือมีแนวโน้มขาขึ้นตลอดนะครับ แม้ว่าจะมีสีแท่งเทียนเขียวติดๆกันเกิน 5 วันนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะมีโอกาสดีดตัวกลับขึ้นไปได้นะครับสำหรับการดำเนินงานของ GFPT นะครับก็วันนี้เราดูหุ้นประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่า เราจะค่อยๆสแกนดูหุ้นเพียงเล็กๆน้อยๆแล้วก็ดูสภาพตลาดโดยรวมนะครับ เพื่อให้ทราบถึงแนวโน้มของสภาวะตลาดเพื่อให้ทุกท่านได้ มีการลงทุนที่ได้กำไรนะครับ อันนี้ก็ถ้าเลือกหุ้นถูกตัวเข้าถูกตัวเข้าออกถูกจังหวะก็จะมีกำไรกันนะครับ ก็เล่นเฉพาะหุ้นที่มี indicator เป็นแนวโน้มขาขึ้นเท่านั้นนะครับ ดูมี indicator ทุกตัวที่อยู่ในจุดที่ เราได้ศึกษามาว่า indicator แบบนี้ก็จะทำให้ราคาหุ้นนั้นพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็อย่าลืม subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง พบกันคลิปถัดไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ